ทักทายสวัสดีสวัสดีฟซีที่มันติดตามและกรับสมสวัสดีตอนแรกทุกคนเลยตอนแรกวันนี้พากันเข้ามาป่ามาหาดินป่าดินดงอีกคือเก้ามาใช่รอบนี้โอ้ชิบง่ายเนี่ยมีหกคนมีแต่พ่านใหญ่ๆทั้งหมดพุนพันเพชรไปแล้วได้หมูกันนี่เรากันนี่หัมหมูกินได้ในพ่านใหญ่นะนี่พ่านใหญ่พ่านดอนผ่านทุนก่อนจังก่อนผ่านทุนละ เยกินข้าวาน้ำทายก็จมโยกินข้าวมีกี่แยมีนั่นแน่มันนี้ทางกินกะตำมกแตงปิ้งกระปาาบอเอาเนเอานี้นะบกระปาดนี่นจัน้อยบ่จมของป้าแน่นี่เดี๋ยวพากันข้าวกินน้ำจ้าออกลุยนะพ่อฉีดโรเติร์เจนน้นี้คอยไปไกลแล้วก็ตรงหัวละหละง่ายขุนนี่นะเอาน่ตามาเลย เดีวได้โ uh, ค่ไปได้โงถือโค่ได้เลยมากิ้นี่ทุกคนไอหมูกะพ่อแต่พอพ่อได้ยิงพ่อไรมันนี่ในมาแก้มือใหม่ถ้าทตามมานีมากันได้เดี๋ยวพากันเขากินน้ำฝนได้เลยกพอดีมีเฮงอ้อยล่าจะได้มาเอาไปนแตงกันแล้วทุกคนเลย เฮ้ดบุท้องมอบรุ่งข้างกายตามแตงนั่นนะจะตายมาตานขับรถแขงติดเห็กรถขับป่าจบหลับในเลยโย่กลับเลยกะเรียว้ขึ้นยาวกว่าแป้งที่ต้มมันรุดไปกันตัวยาวเจมี่ยังไง ไปลุยเลยทุกคนเลยกินขา้าวกินน้ำยาแล้วปะเนี่ฝักกันแยกย้ายปันปันทางเพื่อทางมั่นนะแยกย้ายกันไปกระทาติดตามบังกู้เลยสิมานไปคนละทิศคนละทางไม่ได้ไปน้ำกันเลยไม่ไ,มไปคนละคนละกุ้มไม่ได้มาแล้วกันนะคะนละผู้นึงทุกคนเลยแต่บ่าเราคนอีผู้นึงกับผู้นึงผอหมงูนะมาพี่ในฝะนตกอยู่บ้านนะั่นแดดเต็งเลย เกตบึงนีน่นมีรห้อยคนมีแต่น้ำหนักกรไหลบางที่มันต๊มูเช้านี่ปลายกันเป็นห้อยรุดห้อยไม้เลยหมูนะเฮาสีเฮาเตอบนนอนนี่แหละบนเฮาเคยพอนี่แหละอ้อมาเชื่อบนไตไก่โอ้ยพูดโกกระบกาบางที่หมูเขามากระบกได้มันแดดแต่แดนดนวนี้ตอนป้องคนข้ามากีนี่นะนี่แต่อันมันย่ำกระตับกินนุ่นมันมะมันทันมันทะาลครบหมูนะ ه, นั่นเลิกันไปเอโค้มไปน่อ โอ้นกนั่นลายเลยทุกคนด้วยบินไปเลยบินมุ่งยู่งู้มากินน้ำเด็ดฮอ,อนดิ lộ mà đi trước nó hao cồn như thế con đây cồn cồn thừng nghị thịt cỗ chắc lên kiểu khô như không con Thì lền, lền, cái nó lèn lèn cái tôm nhảy đó เล่ดทุกคนเลยเป็นแต่ห่างมั้งเล่ตัวมีใหญ่ปุ๊บยืนครับยหญ่ครัตัวน้อยน้อยตัวมีใหญ่ทุกโลหาตัวใหญ่ทุกคนแดดเป็นเล่ดล่องลายอยู่ดอกแลกอาชัยก็จะเจ้ามจานข้อมันมีมาทุกคนเลยฮึโลโคร เด็ดเป่งออกมา,มาเลยเพิ่งเห็นห้อยมูงยู่มันอยู่แถวเ,เริ่มมูงยันก็เห็นมันรุดนี่มีโอกาสพอตโตเลยคันท้าโชงนี่มีอบ ก็ัดพอเล่นนย่เพาโชงแข็มตินปลาสะพัดเล่นมากอยู่เดี๋ยวห่อชิลออกไปพูดเลยหมูไม่รุดเก่านะนี่ตอนหน้าไปมีตะกุกระกบด้วย มาแถวนี้ดุดตเลยทุกคนเลยต้องขึามามื้อชุมมาแต่ดุดหมูนะแต่มันเก่าเลยประมาณโชกจำมื้อหรือม,มื่อคืนนี่บอคืนนี้กรฝนตกป่าต้องดุตเต็มหมดน่าจะไม่หมูหมูนี่แต่มันเก่าอันนใหม่หมูนี่อาดมุ่งหน้าขึ้นเหนือหมูนี่เพิ่งสังเกต kiện kiệt hoi đút nị Mùa vào nhanh thưa con đây Có mà màn sộ, tròn sộ đấy lại Đây là khứ mảnh, đây là Nó mà kính đứt tạo kính mà có bốc này quốc có bút mất theo này nè anh em mình đối kinh bút này nè đẹp mà lên mù nói Nguyên nhanh โลกขึ้นผู้กันนี่หุ่ยเายอยู่หมูต่ตกใจไปทั้งนั้นแหละแถวนนี้ของดุดเต็มมัดอยู่ในดงนี่ กี่นี้พอหมูทุ่นได้จิงตุ๊บตุ๊บสอกบาดคว้ามากระพุกล่นนัน่งยืนเบิ่งฟังประมาณชิบนาทีละหาชอบไม่อชอมโมตีงโมนิ้งควาย,ย่างไปแลนดืออือกึนหนือโอ้จะลดตามตัวอี้นิขึ้นโอ้โหและ มรานม่ไ้พบนกข้อทุกคนเลยโชงโตนะนแสงโคมเลยต่ำๆนึงเดี๋ยวเอากอนนะมาใช้นกข้อแล้วกินแรงกันมาได้เรียบร้อยทุกคนเลยเรียกแต่ตัวดีไวนะ้นิ่งคอ้นอดีไว้ด้วยจช้ เตัวนึ่งตัวหนึ่งอะไรดิตัวปุ๊กง่ายเลยนกโคอจะมีอีกคูมันแถวนี้บนลายนกโคอแถวนี้เลยตัวยี่เลยนกโคลจังใจก็มาแล้วเดี๋ยวเราไปโต้นะเลยมืดเลยมืดคักแล้วต้องบินไปเชื่อเลยคูมัน ยิงุณ่ทึ่งมือขวจาจักชึ้งมันไปหัายถึงว่าอยังนีนมาครบมาแล้วป่ะนี่มืดคักลเมือเลาะเลยยังมหอนบ่อนอยู่เลยตอนนี้ประมาณอยู่เก้าโมงนะป้าต้องมนดขนาดนี้เพ้าเจ็บท้องเลยวท้องกับเจ็บไปกินเข้าทุกคนเอ้ยมาห่างไกล แต่พี่ห้ามูท้องดานะใกล้นั่นกะห้าไป่จจบบาจะผ่นพบ้นพบน้บนมาบีเหตุหนึ่งอ้อมามอหอดบ่อนสาปกติห่อได้ปะเนีน่นยเรอยู่ประมาณเสาร์มงตอนนี้นะทางถึงว่าไม่นอนหมดเลมจักปะนีน่ยเดีัยวก็พอ่อยอยู่ที่พักทุกคนเลยทำหอดบ่อนทุกคนเลยลอยเลย

Ha à, nhỏ thế gì đây. Anh ni ni. Nghe ni vậy đây cốp đi này. mất nhanh nó khó cả. Cài có mà lọt ơi. Đây này. <laughs> ต้นจำเจ้วไม่ไข่พอไข่ไข่เลยไข่ชิงน้่ยแตละไข่มนละกาเล่นลุงนี่โน้ยมโน้มเล็ดดิเด่นกับต้มทุกคนเลยชุกเลยไม่ใช่เบื่อมาขามเว้ยกินกับเจีวตับแต่ก็แกงเฉพากับผู้เสียบเลนต้ม ครั้งแรกก็ต้มแรนี่เหมูงตนี้ิปหมูงตัวนี้ขันน้ำไปเ่อยก็ได้ลอีผู้หลักปีมันล้วนาะเอาหมูนอนลับหมดลยเด้เชโมงนะพวกน้ย ชั่โมงชั่วโมงแล้วแต่วโมงรับมาแลปะนี่โอ้ยือดพอดีเขาย่าพอดีไปหาโย่ด่านหาไกลนั่นแต่ว่ามันบรีมันยิ่งมูมันเ่าน้ำมูและลงที่ปัาจะพันผมแล้วเขาย่ายังไปหาเงเลยมันยิ่งงงเยอะโอ้ยว้มีดงเับนนั้นฉลเล่นมีตะกุดเมตเช่นตูุงเลยชุกเลยต้มก็ได้ Thì thử đưa buồn nhảy như đưa <laughs> Thử yeah. uh -huh. buồn chảy luôn <laughs> Buồn đều leo lời thôi tắp đây ừ. tắp này. lên nè, nè. <laughs> Ừ, ừ. trăm, trăm đây tỉnh cút nè <cười> <cười> ừ. Ừ. mà lại đấy Nhiệt. ถึงกดเลยเพราะไข่ม <goodbye> ันแตกมาเนาะนชวนทามาชูดอยู่เรื่อยๆเอาตมเอไข่แดงแตกน้ำเกดนี่นะแกบ้านเอาน้ำฮอนเก็เดือดนลงาเหอยลานเลยลมาทุกคนเลยไปเลยแล้วเลยจะเลิกไข่เมื่อบ่หนาวไห่หนาวมาก้ามันเกลดไหมไข่แดงใช่ไห ไายนึงเตะอยู่ยืดทางเกือบเตะะจอันน่าเตะเไม่คืยแลต้มแลนคุณเอ้ยครั้งแรกในชีวิตนี่กินเนี่ยไขเจีเตะเมื่อเกือบอ่ะัให้แลนเตะจะตายม้ละโจ๊กมาโจย่งที่น้อง่ธอหอดหม้อปล่อยกดหำควันาวส้ก๋วยียวเป็นมันแมวมันนี่ใชันัง อาวุดดูสะาน่ก็มาน้ำหลอกีกสองคนเด้ได้ได้ยไงนะยืดตลอดจะดีมือไทงนเอารคมีรับก่อนน้ำมนี่รับตั้งนั้นไม่เลยกว่ายางจะมีหอยหอยเกน้อยมูไปอาบน้ำก็เลดเลยแห้งเลยด็กเลมาเขโดนน้อยพี่มูนะ ุ้องไมนะครับพุจธะฮะอันนี้จนฮะยิมกบกนัเฮงไหวน้ำเียวหน่อยฮงยากมันหาข็้ามาหมูวนาผเพห็นนั่นต้มเขาดีครับเอาขีขาวกิน้ำยาปไหน,น,นผ่านเป็นจีเลนีนจ้าก็นก้องงจีก็น,น้อง นนต้มกันต้มให้มันตับมนันน่ะจีนแห้งไว้เหมแบะนี่กำเหนาดชงโตแรงกันใหงกินกันตองยานจำเจียวฟันต้นเลยมาเทียงได้นั่นละ่ะโอ้ยได้ทหารมานำ้ำชงโตทารกันโอ้รับรูปดีออนอนไววว่าแท้ เออการไปเนี่ยเองบ่เฮ้ยช่องในผ้าเนี่ยพื้นจีกันทุกคนเลยไม่ได้จ <c oughs> ีดิมเขาแล้ว,วคอย,ดยดอนนอออเดี๋ยวหาข้อนอนก่อนเดี๋ยวเมื่นเช้าลุ้นต่อทุกคน